สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Roowai Channel จะมาชวนทำน้ำสามเกลอจากวัตถุดิบสามอย่าง กระเจี๊ยบแดง มะตูม และพุทราจีนค่ะ คลิปนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นาน นำวัตถุดิบทุกอย่างมาล้างให้สะอาดนะคะ และนำกระเจี๊ยบแดง แยกส่วนไปแช่ไว้ในถ้วย ใส่น้ำเพื่อให้กระเจี๊ยบนั้นมีความนิ่มตัวมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนำมะตูมมาคั่วให้แห้งจนมีกลิ่นหอมนะคะ มะตูมจะทำให้ร่างกายมีฤทธิ์เย็น ลดเบาหวาน ลดความดัน ลดฮอร์โมน ปรับฮอร์โมนให้สมดุล สามารถเอาไปปิ้งย่างหรือว่าคั่วในหม้อก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนกระเจี๊ยบแดงนั้นมีวิตามินซีสูงเทียบเท่ากับมะนาว ช่วยต้านมะเร็ง ลดคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ ทำให้เลือดใสขึ้น สำหรับผู้ที่เส้นเลือดหัวใจตีบตัน เส้นเลือดในสมองตีบตัน แล้วก็ผู้ที่มีเลือดข้น สามารถดื่มสูตรนี้ได้นะคะ หลังจากที่เราคั่วมะตูมนะคะ จนแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำน้ำมาต้มค่ะ ใช้น้ำเปล่าสองลิตร ต้มให้เดือด เมื่อต้มให้เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเจี๊ยบแดงลงไปค่ะ และตามด้วยมะตูมนะคะ หลังจากใส่มะตูมแล้วนะคะ รอจนน้ำเดือด แล้วก็ใส่พุทราจีนฉีกลงไปค่ะ พุทราจีนเป็นยาร้อนนะคะ ช่วยทำให้ไตนั้นเข้มแข็ง หรือว่าแข็งแรงขึ้น เพิ่มพลังชี แล้วก็ช่วยทำให้ไตนั้นกรองสารพิษได้ดีขึ้น ไตก็จะแข็งแรงขึ้นค่ะ การฉีกพุทราจีนนะคะ จะทำให้ตัวยานั้นออกมาค่ะ ถ้าไม่ฉีกตัวยาก็จะไม่ออกมานะคะ จากพุทราจีน ต้มจนเดือดแล้วก็ปิดไฟและนำมากรองค่ะ ใครจะกรองก็ได้ไม่กรองก็ได้นะคะ ซึ่งสีที่ได้ก็จะไม่เข้มมาก และใครที่ชอบหวานสามารถเติมน้ำตาลได้ หนึ่งถึงสอง ค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อน สูตรนี้นะคะ กินได้ประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ ลองดูนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ